ฝนบ่ตกสองมื้อแห้ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ยายไพวัลย์มีคนงานมาหดสวนให้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายละตี เป็นเอื้อยของยายไพวัลย์นี่ล่ะ เพิ่นดูหลายเขาบอกว่าอย่าฟ้าวหดให้แดดเบิดก่อนเพิ่นก็บ่ฟัง เพิ่นหดก็เลยว่าเบิ่งเอาหดต่อเขาสิถ่ายคลิปว่าซั่นดอก <laughs> สวัสดีค่ะยายละต
เอ้ยสีวัสดี
เห็นบ่พี่น้อง
หดหดลงไปมันก็ยุบลงนะ
ผู้เฒ่ามัน <laughs> หดสวน
ต้นก็ยังอ่อน
หดขนาพี่น้องแดดออกสองมือนี่แห้งเบิดสองมือสามมือเนาะยายเนาะ แห้งเบิดเลยสวน
คนมันสิ
อย่าไปหดหัวมันถอหันเปลืองน้ำ
โอ้ยเปลืองอีหยังเนาะมันสิโตนมันห่าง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 โตนใหญ่เด้
<laughs> มันเกิดเองมันดอกหันตัวนั้น ดูแท้ๆพี่น้องดูแท้ๆ
สาวหดแรงหดตัวปลูกต้นไม้เนาะ
นี่หดหันทั่วนะที่ผุนหดกับบ่ทั่วหดสวน
ใช่หมองบ่มีต้นก็บ่หดอะเนาะ
ก็หดไปเบิดแล้วเนาะ หันหดหดซ้ำไม้เหี่ยวหวดพี่น้องเอ้ย
ประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันสิเบิด
<laughs> นี่ล่ะค่ะเอิ้นว่ามันคนเฮ็ดสวน
ฝนบ่ตกมื้ออื่นก็หดอีกฝนบ่ตกบ่มีน้ำหดเด้อน่ะ
<laughs> อันนี้กอกมันมีอยู่
ใช่
อันกอกมันเอาสายยางมันมาโหลด พุ่นเด้สองทางพุ่นอีกพุ่น จะเสียมันมาแต่ฝนเกิน อิ่มล่ะ
ตกหลายเนาะ
ตกหลาย
อีใหญ่แล้วก็หดเบิดเกินนะบุนี้อ้ออีหยังน่ะบินมาตามตาแม่ง
แม่งใหม่
เออ
เบิ่งเอาเด้อลูกหลานเอ้ย
นี่
ดูแท้ๆ
หดสุด
บอกบ่ให้เฮ็ดปานใดก็เฮ็ดบ่ได้บังคับให้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดก็ยังเฮ็ดอยู่ ก็เลยถ่ายคลิปซะให้มันแล้ว <laughs> ดูแห้งพี่น้อง
เรื่องหดอีก
ดูแห้งหลายอยู่บ่เป็น
นี่แนวเฮ็ดก็เฮ็ดกันเนาะ
เออ
ใช่ก็นั่งโจโกอยู่ซื่อ
<laughs> มีคนสวนแล้วพี่น้องยายไพวัลย์มีคนสวนแล้วมีคนหดสวนให้แล้ว ยายไพวัลย์มีคนหดสวนให้แล้วพี่น้อง เบิ่งอันขนาดนี้ก็งามงามพี่น้องเบิ่ง งามขึ้นถึกแดดนี่โอ้โห
เอ้ยเหยียบผักชีหอมมุนไว้น่ะ
ถึกแดดนี่เขียววันเขียวขึ้นสิได้กินแล้วพี่น้องอีกอาทิตย์สองอาทิตย์คือสิได้เก็บไปพัดแล้วล่ะ
ถอนหมดบ่
ตัดเอาตัดเอาแล้วก็ให้มันเหลือห่างๆให้มันแตกใหม่บาดนี้ จงไว้จักสี่หาต้นถอนไปกินแล้ว
ปีนี้สิจิกปลูกผักบุ้งสิขึ้นดีเด้อมันเด่น
บ่มีไหนมันหันที่ยายมันดีมีอยู่ไหนมันสิไปเอามาปลูกอยู่
โอ้ยจนว่าสวยล่ะจนว่าสาว
เฮ้ยบ่สาได้หอนๆมันจังขึ้นดี เห็นบ่พี่น้องแดดออก แดดออกได้คนมาหดสวนให้เลย
นี่หดมื้อเช้านี่เกือบเบิดถังนี่ก็ถังใหญ่อยู่หั่น
ก็จังสันที่จังหวันเปลืองน้ำจังว่าบ่อยากให้หดค่าแดด <laughs>
บ่แล้วก็ถ้าโอ้บ่หดหลายเนาะ
หดแล้วมันก็แห้งเนาะ
ก็ย้อนน้ำ
เออหดแล้วมันก็แห้ง เห็นบ่พี่น้องแดดออกสองมือสามมือ ผักเขียวไปเบิดเลย หดบักพริกบักพริกก็เหลือแต่ตอพี่น้อง ฝนตกหลาย
เอาไปใส่หมอมันงามๆที่ค่ะ
เออทายแล้วหลายเทื่อแล้วทางนั้นสิทายคนงานนี่ ยันคนงานอู่ต้องคุ้มคนงาน <laughs> เบิ่งหดขนาดอย่างงามเลยพี่น้องเบิ่งงามงามขนาด
เออละมื้อเช้าก็หดเปียกคักละ
เออ เพราะว่าเขาเอาดินอยู่อันปุ๋ยคอกหันมาใส่มันจังว่ามันงาม
เออ คือบ่ขุดมาใส่สู่มื้อนี้นี่
ขุดไปใส่บักพริกหันได้แน่ปลูกบักพริกค่ะ
มันไปเปลี่ยนเป็นหน่วยได้ล่ะ
ออกดอกหลายอย่าไปหดมันต้องบักเอเปียน
หดได้เด้มื้อเช้านี่
บ่
หดแล้วจนเบิดโอ้ยเหยียบผักชีหอม
<laughs> มันเกิดเองมันจางหัวมันละ ปลดเกษียณแล้วพี่น้อง ยายละตีก็ได้ ถ้าแต่เมื่อบ้านหาเมืองไทยหาลูกหาหลาน อยากแต่น้ำโควิดเลยบ่ได้เมื่อจักเถื่อ ก็เลยมานอนกับน้อง มาอยู่กับน้องถาซะก่อนซ้ำในเมื่อบ้าน
อันนี้เอามาแต่ไสสนั่นมันคือมี
กันนี่เด้กะขอกปุ๋ยหมักนี่เด้เอามาแต่ขอกนี่
โอ้มันอยู่หั่น
เออเอามาแต่ขอกนี่ก็เลยมาทุบ
เอาไปทิ่มไสบัดนี้
อันคันสมมติว่าเขารถเข้ามาอันนี้ก็สิถิ่มไปนำกันหั่นล่ะคันเที่ยวเอาใส่ถังขยะเขาบ่ให้ใส่ยาแล้วบ่ให้ใส่
บ่มาใส่ถังขยะไปทิ่มหม้องทิ่มคือจั่งเราเอาถ้วยเอาจานไปทิ่มเขาก็มีอีกต่างหากแหละ ถังใหญ่ๆถ้วยกับจานก็เทลงหั่นน่ะแนวจั่งซี้ล่ะ
บ่ได้ถิ่มหั่นติอันนี้ทาเอาทาไปพร้อมกันกับเทื่อรถเข้ามาขนดินไปนี่ขนหินไปนี่ พี่น้องรถสิจ้างเข้ามาขนหินไป ขนดิน จะ
พี่ก็หวงพะโลเนาะก็ย้อ
<laughs>
นสิเฮ็ดทนก็ย้อนสิทนจ่าย
จนย่านจดหมายนางกบว่ะ เห็นจดหมายนี่ย่านเลยเสียแต่เงินจ่ายแต่เงินเธอว่ะ โอ้ยตัวที่สร้างบ้านนี่เป็นหลังเนาะพี่น้องเนาะว่ามันของง่าย
ปีนี้ผักส้มสาวบ่มีเนาะ
ม่อนคืน
บ่
เออต้องฮ้อนๆมันจังสิขึ้นผักสมเสาผักอิหยังก็ผักโหม
ลวกออดแอดออดแอด
เออวันนี้สามารถขนาดได้หัน ใส่แรงงานผู้เฒ่าพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด
ต้นบ่มียอดก็บ่หดหัวมันแดงเปลืองน่ะ
แต่ว่าเขาวันสิปงอยู่ได้ เขาว่าเหงามันบ่ทันได้ตาย
เออ มันช้าเวลาแล้วไพวัลย์
ก็สิได้สุเป็นอยู่ แต่ว่าหันสิบ่สุกบ่แดงให้ ก็สิเป็นบักพริกอ่อน กินบักพริกอ่อนหั่นติ
กุดคักกุดแน่
เออ มันหนาวหลายไปเนาะ ฝนตกบ่เซาจักเทื่อ เดือนพฤษภาเบิดเดือน นี่บักถั่ว เห็นบ่บักถั่วนี่
เจ้าก็รดแห้งขี้แลอยู่
เท่าละซ่านี่ใหญ่ขึ้นก็กินบ่เบิดดอก ผลโทรศัพท์ไผน้อโทรมาวันนี้ซะบ่ ย่าสิบ่รับบ่ อยู่ในบ้าน เห็นบ่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไพวัลย์ ให้ยายละตีนี่เด้อค่ะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละพี่น้อง สวัสดีค่ะ